ขอเซนเซรอบหนึ่งได้ไหมโอ้โหแล้วคูณ100คูณ100ลงแล้วด้วยโอ้โหมันโคตรสวยแล้วดูดิ297คูณ105นะคะ 31,000 เฮ้ย <laughs> โอ้โหเพื่อนเซนเซ 31,237
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะกับ SweetBonanza วันนี้พกเครดิตมาอยู่ที่ 5,020 ไม่รู้ว่าพกเศษมาทำไมก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet หน่อยละกันนะวันนี้อาจจะมาเร็วเคมเร็วนิดนึงนะ ขอปั่นเองแล้วกันวันนี้ขอ turbo spin ไปสัก100 auto ไป โอ้ยลายดีนะโอ้โหลายวันนี้มาดีอันนี้ขนาดข้างนอกนะ ยอเยอะไม่ได้นะกับสวิตอะเดี๋ยวเขาไม่จ่าย นะคะปึ๊บ สวย แต่ก็ยากอยู่นะมีสิทธิ์หรือเปล่า bet หนักขนาดนี้เขาจะกล้าจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเองแหละ ก็ต้องรอดูสองไม้นะ ปึ๊บ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้บาโบนันด้วยละกัน นะเพื่อเป็นกำลังใจนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหู แล้วตัวแพงลงด้วยเมื่อกี้ ลองคิดเวลามันอยู่ในฟีเจอร์ที่เราได้สิแล้วตัวคูณลงสักแบบคูณ20คูณ50แบบเนี้ยก็สวยแล้วนะ ทำไมข้างนอกมันไหลดีจังวะ สวยองุ่นลงนะโอ้ไม่มาว่ะอะไรที่คาดหวังมักจะผิดหวังเสมอ นะ แอปเปิลนะ ถ้าพูดอะไรออกไปนี่ไม่เคยจะลงให้กันหรอก แล้วสองไม้ด้วยโอเค นะคะ อาจจะมีคนหลายๆคนนะคะเขาน่าจะถามมาแหละว่าแบบ ลิงเล่นเว็บไหนหรือเปล่า ก็คือใต้คลิปเลยนะคะก็จะแปะไว้ให้ อยู่คอมเมนต์ด้านบนสุดนะคะเพื่อนๆ ไปทดลองเล่นกันได้นะ ปึ๊บ สองไม้ด้วยดูดิ แตงโมน่าจะมาเปล่าโอ้โหไม่มา รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยฟีเจอร์ไม่ค่อยจะมาให้เห็น3ตัวนะเพราะว่าเรา bet หนักไง87แบบเนี้ย แต่100หมุนมันจะไม่มาเลยเหรอเป็นไปไม่ได้นะมันต้องมาสักหมุนหนึ่งแหละต้องลองดู ต้องลองดู 100หมุนเนี่ยมันต้องมาสักหมุนแล้ววูแล้วตัวแพงเลย โอ้เสียดายจัด ลองคิดว่าเวลาแบบตัวแพงลงในฟีเจอร์ดีเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากๆนะ แล้วโดนตัวคูณไปสัก50อ่ะ20 30ก็ได้ยังไงก็แตกเนี่ย แต่ดูดีข้างนอกแบบคอมโบผลไม้โคตรสวยเลยแต่พอข้างในเละเทะมากๆนะคะช่วงนี้ยังไง เวอร์ชันไหนมาดีกว่าเพื่อนๆไม่ค่อยได้เล่นเลยก็นานๆจะมาทีหนึ่งเนี่ย ปึ๊บ อาจจะปั่นเองก็ดีกว่าก็จะเข้าด้วยแหละ ถ้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวตัดสินใจซื้อไม่รู้ว่าทุนจะพอซื้อหรือเปล่านะ แต่ถ้าเราจะไปต้องไปให้สุดนะไหลโอ้โหเสียดาย ความจริงลายผลไม้โคตรดีเลยนะวันนี้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเลยแหละ แต่เดี๋ยวเราต้องไปรอ ดูในฟีเจอร์อีกรอบซึ่งไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคอมโบมันค่อนข้างที่จะดีทีเดียวแต่ว่า เมื่อกี้ลายผลไม้ดีคอมโบสักรอบสองรอบน่าจะลงได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห โอ้แล้วดูสภาพผลไม้เพื่อนๆแล้วคือฟีเจอร์ไม่ลงสามไม้ติดให้เห็นเลยนะเวลาเรา bet หนักจะยากนิดนึงนะคะถ้าเห็นอะไรเป็นสามไม้ติดแบบเนี้ย แต่ถ้ามันจะมาน่าจะมาสี่ไม้ทีเดียวเลยนะคะแต่ตอนนี้เราต้องรอลุ้นแล้วแหละ นะคะ ปึ๊บ ผลไม้ความจริงลายมันดีนะแต่มันขัดกันไปนิดนึงเองเนาะ แต่ตอนเนี้ยฟีเจอร์เห็นสูงสุดก็อยู่ที่2ไม้เอง3ไม้ยังไม่เห็นเลยปกติที่3ไม้เราจะแบบ หวุดหวิดมาให้เห็นนิดนึงนะแต่ตอนนี้คือไม่เห็นเลยแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ แล้วจะหวังอะไรกับ4ไม้ล่ะ แต่มันจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ลงเลยมันต้องมาสักรอบหนึ่งแล้วเพื่อนๆเอาใจช่วยหน่อยละกัน โอ้ ช้า ปึ๊บ นี่ไงลายแบบนี้ต้องมาแล้วนะสวยโอ้โหแล้วเต็มแผงแบบนี้ ยังให้ลุ้นอยู่เหรอ มาหน่อย สวยอีก2ไม้ ไม่มา โอ้โหแล้วเบ็ด87 100หมุนเลยนะมันต้องโดนสักหมุนหนึ่งแหละปึ๊บ เป็นไปได้เป็นไปได้นะมันต้องเป็นไปได้ดิ โอ้โหแล้วตัวแพงลงแบบนี้โอ้โห อย่างน้อยก็มี ความหวังมีความหวังที่มันจะมาโอ้โหหลังๆเริ่มวืดอย่าวืดแบบนี้ใจคอไม่ค่อยจะดี อย่านะ ตอนเนี้ยตัวบาโบเองอ่ะก็ยังไม่เห็น3ไม้เลยสูงสุดอยู่ที่2ไม้เนี่ยตอนเนี้ย อะดูดิ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องผิดหวังอีกแน่ๆเลยรอบเนี้ยโอ้มาแล้วอ่ะ3ไม้อีกไม้หนึ่งโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนๆนี่ไง bet 87นะคะ bet หนักกว่า จ่ายไม่จ่ายมาดูอีกทีหนึ่งมา โหตื่นเต้นชิบเป่งเลยอะ โอ้โหแล้วพิษลงแบบนี้โอ้ยเสียดาย ดูดิ ความจริงองุ่นก็ได้นะพิษก็ได้เป็นโรคสักอันหนึ่งเนี่ยโอ้โหแล้วตัวคูณ วันนี้เอามาเท่าไหร่วะเนี่ยวันนี้เอามา 5,000 นะ จะออกไปหลักร้อยไม่ได้นะต้องหลักพันสวยมันต้องแบบนี้คูณอีกนิดนึง เสียดายว่ะ 1,319 นะคะไหนเหยียบพันได้อยู่ ขอทุนคืนก่อนกำไรไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะสวิตมา พักหลังๆมาเริ่มจะทำกันเกินไปละอันนี้จากใจเลยนะคะ ปึ๊บ สวยนี่ไง combo นี้มันต้องมา combo นี้มันต้องมาสวยนะคูณ3คูณ10ไปเรียบร้อย 4,277 นะคะ ตอนนี้เราได้กำไรเราคืนแล้วนะ 5,000 เอ้ยไม่ใช่กำไรตอนนี้เราได้ทุนเราคืนแล้วที่เหลือก็คือกำไรนั่นเอง นะคะแล้วลงแบบนี้ตัวคูณอยู่ไหนก่อน ตัวคูณอยู่ไหนก่อน องุ่นต่อโอ้โห ความจริงลายไปได้อีกนิดนึงนะแล้วคูณ15 3,990 นะคะ ยังไม่เซนเซอีกเหรอขอเซนเซรอบหนึ่งได้ไหมโอ้โหแล้วคูณ100คูณ100ลงแล้วด้วยโอ้โหมันโคตรสวยแล้วดูดิ297คูณ105นะคะ 31,000 เฮ้ย โอ้โหเพื่อนเซนเซ31,237นะแล้วคูณ100มันชื่นใจจริงๆ นี่มันต้องแบบนี้ sweet comeback ว่ะนี่เดี๋ยวเราต้องชิงละอยู่ต่อไม่ได้ละ หมดรอบหมู่นี้ต้องชิงแล้วนะคะเพื่อนๆยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำ max bet ดีกว่าซื้อสูงสุดฟีเจอร์สูงสุดนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมนะเพื่อนๆคลิปหน้าเรามีสัญญากันนะเราจะมา เล่น max bet เอ้ย max bet เอ้ยถูกแล้วนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะคะ max bet ก็คือซื้อฟีเจอร์สูงสุดนั่นแหละเนาะเดี๋ยวกดติดตามไว้แล้วกันนะคะจะไม่ได้พลาดคลิปเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
Can we be friends?